ลาก่อนไขมัน อี พี สอง นิสัยลดไขมันครับ คุณต้องเข้าใจก่อนว่าคุณกินอะไรเข้าไปมันส่งผลออกมาหมดเลย มันจะเป็นหน้าตาผิวพรรณผมเล็บโรคต่างๆ ความแข็งแรงของร่างกายนะครับ บางคนทำไมหน้าเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นสิวง่าย ทำไมบางคนเป็นภูมิแพ้ง่าย ทำไมบางคนมีไขมันรอบเอวเยอะ ทำไมบางคนมีไขมันที่แขนเยอะ ทุกอย่างมันเกิดจากสิ่งที่คุณกินเข้าไป ทำไมบางคนกระดูกเสื่อมข้อเสื่อม บางคนคอเลสเตอรอลสูง มันไม่มีใครยัดเข้ามาให้คุณครับ คุณกินเข้าไปเอง คุณเลือกที่จะเป็นแบบนั้นเอง ฉะนั้นเราก็จะมาเปลี่ยนนิสัยกันว่านิสัยไหนที่จะเอาไขมันออกนะครับ คุณลองสังเกตอย่างนี้ก็ได้นะครับ คนไหนที่ดูดีตลอดนะ เห็นปุ๊บโหดูมีออร่า คือดูดีอ่ะ แบบไม่ใช่สวยหล่อแบบ beauty standard อะไรเนาะ แต่แบบไปปุ๊บเฮ้ยดูดีอ่ะ ดูดีดูสุขภาพดีอ่ะ คุณเข้าใจ คุณเห็นคนดูดีปะ ส่วนใหญ่คนที่ดูดีมักจะเป็นคนที่นิสัยดีและประสบความสำเร็จ เพราะอะไร เพราะเขามีนิสัยที่ดีครับ เขามีนิสัยรักร่างกายของตัวเอง และเขามีนิสัยที่ไม่เอาไขมันมาสะสม คือก่อนที่เราจะหุ่นดีหรือหน้าตาดีได้เนี่ย ปฏิเสธไม่ได้ถูกไหมครับว่าเราเนี่ยต้องรักร่างกาย ถ้าเราไม่รักร่างกายไม่ดูแลร่างกาย เราจะมีหุ่นที่ดีนิสัยที่ดีได้ไหมครับ ไม่ถูกไหมครับ คนที่รักตัวเองเป็นก็จะรักคนอื่นเป็นด้วย คุณสังเกตคุณที่คนที่เขารักรถของเขามากๆก็ได้ครับ เห็นจะเห็นรถคุณจะมีเพื่อนเนาะที่แบบโอ้โหรถแววใหม่เอี่ยมสะอาดขับลื่น เครื่องแรงดูแลรถอย่างดีตลอดเลย คุณรักอะไรเนี่ยสิ่งนั้นจะดูดีขึ้นเสมอครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณอยากดูดีขึ้น อยากหน้าดีขึ้น อยากร่างกายดีขึ้น อยากหุ่นดีขึ้น มันคือร่างกายคุณครับ คุณต้องเริ่มจากการที่คุณรักร่างกายคุณครับ ถ้าคุณไม่รักร่างกายคุณ แล้วคุณเลือกกินแต่สิ่งที่ไม่ดีเนี่ย ก็จะออกพุงใหญ่พุงย้วย หน้าเป็นสิวเป็นฝ้าเป็นกระถูกไหมครับ พุงป่องโอ้โห ไขข้อเสื่อมหลังค่อม เยอะแยะมากมายนะครับ นี่คือนิสัยที่ไม่รักร่างกายเนาะ ถ้าเกิดคุณเริ่มรักร่างกายมากขึ้นนะครับ เราอาจจะ self talk เนาะ พูดกับตัวเองทุกวันก็ได้ว่าฉันรักร่างกายของฉันนะครับ คุณอาจจะไปดูกระจกนะครับ ทุกเช้าแล้วก็บอกว่าเฮ้ยขอบคุณนะที่ฉันยังมีร่างกายครบ สามสิบสอง ฉันรักร่างกายนี้มากเลยที่อย่างน้อยทำให้ฉันได้เดินได้ ได้มีมือไว้หยิบจับสิ่งของ ได้มีปากไว้พูด ได้มีตาที่ไว้มองเห็นอย่างเงี้ยนะครับ นี่คือนิสัยรักร่างกายนะครับ แล้วคุณก็จะเลือกของที่คุณอยากจะเอาเข้าปากได้เองนะครับ คุณก็จะดูเป็นมากขึ้น คุณจะไม่ได้ขาดสติในการกินนะครับ คนที่เขาไม่รักร่างกายเนี่ย เขาไม่ได้คิดถึง topic นี้ เวลากินอะไรเนี่ย เขาก็จะไม่ไม่คิดครับ อ่ะ เหมือน อี พี หนึ่งจำได้ไหม พี่ที่เลือกน้ำมัน น้ำมันเครื่องสองชั่วโมง เลือกเสร็จปุ๊บ มาสั่งลูกชิ้นทอด กินปุ๊บ เคี้ยวสามคำกลืนด้วยนะประเด็น อย่างเงี้ย นี่คือไม่ได้รักร่างกายไง แต่ถ้าเกิดสมมติพี่คนนั้นเขารักร่างกาย เขาก็จะไป เขาจะคิดก่อน เฮ้ย ลูกชิ้นทอด ดีไหม ถูกไหมครับ เขาก็อาจจะเปลี่ยนจากลูกชิ้นทอดเป็นไก่ปิ้ง แทน ถูกไหมครับ เออ มันก็สุขภาพดีกว่าอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราต้องแก้ไขเนาะ โดยเป็นนิสัยรักร่างกายวันละนิดนะครับ ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยลองเป็นนิสัยง่ายๆนะครับในการรักร่างกายแล้วก็ลดไขมันเนาะ สิบ นาทียามเช้านะครับ ช่วง สิบ นาทียามเช้าเนี่ยอยากให้คุณเนี่ยมีนิสัยในการดูแลสุขภาพตั้งแต่ต้นวันเลยนะครับ แนะนำเป็นกินผลไม้ในมื้อเช้าก็ได้นะ ผลไม้ตามฤดูกาลก็ได้นะ เช่นมะเขือเทศ แครอทอะไรเงี้ย ตื่นมาปุ๊บก็กินมะเขือเทศสัก สามสี่ ลูก ดื่มน้ำสักสองแก้ว กินกินน้ำแครอทปั่น น้ำผักปั่น อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าใครที่ไม่มีเวลาก็เดี๋ยวนี้เนาะจะมีเป็น meal replacement นะครับ ผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหารนะครับ ก็จะมีแบบพวก meal replacement นะครับ เยอะแยะมากมายเลยเนาะ หลายๆแบรนด์ให้เลือกนะครับ ก็ก็เลือกแบรนด์ดีๆแล้วกันเนาะ ใครจะทานพวก meal replacement หรือว่าเอ่อทานเป็นโปรตีน ถ้าโปรตีนเสริมเนี่ยผมแนะนำแบบ plant based นะครับ เพราะมันจะไม่มีไขมันทรานส์นะ ไม่มีไขมันจากสัตว์เนาะ ถ้าเกิดเป็นพวกเวย์เนี่ย มันต้องเป็นคนที่ออกกำลังกาย และเป็นคนที่ไม่แพ้แลคโตสนะครับ ซึ่งคนไทย แปดสิบเปอร์เซ็นต์จะแพ้แลคโตสนะ ถ้าผมแนะนำแบบ safe ทุกคนทานได้ไม่ว่าจะเป็นออกกำลังกาย หรือไม่ออกกำลังกายเนี่ย ผมแนะนำเป็นพวกโปรตีน plant based เนาะ ว่าคุณอาจจะกินโปรตีน plant based ในตอนเช้าก็ได้ถ้าไม่มีเวลา เห็นไหมครับ สิบ นาทีแรกของตอนเช้านะ ดื่มน้ำเยอะๆ กินโปรตีน plant based หรือกิน meal replacement หรือกินผักกินผลไม้น้ำผักปั่นอย่างเงี้ยแค่ สิบ นาทีครับ ในทุกๆวันเนี่ยสุขภาพคุณก็ดีขึ้นแล้ว ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กดติดตามไว้ครับ พบกัน อี พี หน้า